สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์ เรียนออนไลน์อีกนะคะ แต่ว่า โน้ตบุ๊กเรามีปัญหาคือเสียงมันไม่ออก ดูซิว่าถ้าเด็กเข้ามา จะได้ยินเสียงเด็กพูดไหม แต่ว่าเปิดคลิปวิดีโออะไรไม่ได้ยินเสียงเลย เด็กเข้ามาแล้ว เดี๋ยวยอมรับ เมื่อก่อนมันจะดีดแล้วก็มีเสียงดึงดึงดึงนะ เวลาเราเข้า Google Meet นะ แต่นี่ไม่มีเสียงเลย อัมภัย อัมภัย อัมภัยได้ยินเสียงครูไหม ได้ยินไหม เดี๋ยว ชัยศรีได้ยินเสียงครูไหม โน้ตบุ๊กครูมีปัญหาน่ะ มันไม่ได้ยินเสียงเลย เห็นแต่เราเปิดไมค์ เราไปแก้ตรงไหน กสินาได้ยินเสียงครูไหม เงียบเลยอ่ะ ครูไม่ได้ยินเสียงอ่ะ แก้ปัญหาไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง ปริยพัฒน์ได้ยินเสียงครูไหม ครูไม่ได้ยินเสียงพวกเราเลย เดี๋ยวเราต้องคุยกันในโทรศัพท์แล้วแหละ อันนี้ไว้ดูหน้ากันเฉยๆในโน้ตบุ๊กเนาะ ถ้าโน้ตบุ๊กเราไม่ได้ยินเสียงเราแก้ปัญหายังไงอะ กัญญารัตน์ทำยังไงครูจะได้ โน้ตบุ๊กของครูคืนเนี่ย ออนไลน์จนโน้ตบุ๊กพังแล้ว สุภลักษณ์ทำยังไง ครูไม่ได้ยินเลยอ่ะ แชทได้ไหม ใครรู้ อะไรมา ปริยพัฒน์ใช้หูฟัง โอ้ยครูรู้แล้วครูโง่มากเลย ครูรู้แล้วครูรู้แล้ว คนเราต้องฉลาดก่อนโง่นะ มองมาเห็นไอ้นี้พอดี ครูเสียบไอ้ลำโพงสายฟังอ่ะ ไหนเราถอดออกซิจะได้ยินไหม ครูเข้าไป คลิกนั่นคลิกนี่ อัมภัยได้ยินเสียงครูไหม อัมภัย เร็วครูถอดหูฟังออกแล้ว เมื่อกี้ครูเสียบหูฟังแล้ว ไอ้สายลำโพงอ่ะ มาต่อที่เสียบหูฟังแล้วมันไม่ได้ยิน ครูอยากรู้ว่าปัญหามันเกิดจากตรงนี้ไหม ปริยพัฒน์ตอบ ได้ยินเสียงครูไหม เหมือนเดิมอ่ะ อุตส่าห์เห็นต้นตอแล้ว ทำไงดี อ๋อ พอถอดหูถอดอะไรปุ๊บลำโพงปิดเลยเอาใหม่สินี่ดีใจมากมาแล้ว ก่อนที่ฉลาดมันต้องโง่ก่อนใช่ไหมคะ เมื่อกี้ปิดเสียงด้วย ตอนแรกอะเปิดอยู่แต่พอถอดหูฟังปุ๊บมันปิดอัตโนมัติเลยมันขึ้นเครื่องหมายกากบาท โอเคไม่มีปัญหานึกว่าจะต้อง เสียเงินซ่อมซะแล้ว อันนี้ อะไรนี่เกตนิพาได้ยินเสียงครูไหม อ่ะพูดสิ
ได้ยิน
พูดดีๆพูดดีๆ
ได้ยินค่ะ
เออก็ยังชั่ว นึกว่าจะต้องเล่นโทรศัพท์อีกถ้าเล่นโทรศัพท์โทรศัพท์พังอีกนักเรียนก็พังไปหลายเครื่องแล้วเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวได้ใครอีก3คน ขอบใจนะปริยพัฒน์เองพูดถึงหูฟังครูรีบมามองที่เสียบหูฟังเลยครูไปเสียบสายลำโพงไว้ วันนั้นฟัง
ดีแล้วค่ะที่ปริญญา
ฮะ ครู
ดีแล้วค่ะดีแล้วที่หนูฉลาด
เออ <laughs> พอเองพูดบอกว่าใช้หูฟังค่ะครูมองที่เสียบหูฟังเลยที่ไหนได้เสียบแจ็คลำโพงไว้ แล้วก็ไม่ได้เปิดลำโพง มันก็เลยทำให้ครูไม่ได้ยิน ถ้าไม่ได้ปริยพัฒน์นี่ครูสงสัย
เกรดสี่ลอยมาแล้วค่ะ
เหรอเอาเกรด4เลยเหรอ
โอเคเกรดสี่
เห็นหน้าทุกวันอ่ะเออเห็นหน้า
ใช่ค่ะ ข้อหาช่วยเหลือครูไง
เออช่วยครูเนาะครูไม่ต้องเสียตังค์เองได้เกรด4เลย คนที่เข้าเรียนประจำเนี่ย <laughs> คนที่เข้าประจำครูจะให้เกรด4อยู่แล้ว ใช่ไหมถือว่าเป็นคนมีความรับผิดชอบ